นี่รีวิวอีกอันครับมาม่าของพม่านี่ไม่เหมือนของเราอันนี้มีรสที่ เป็นรสของพม่านะครับบอก instant noodle coconut milk flavor นะครับ เขาบอกรสกะทิหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้มี ภาษาพม่ากำกับกับภาษาอังกฤษนะครับราคา200 จัดนะครับ มีรูปไข่กับขิงด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ ลองดูครับว่ารสชาติเป็นยังไง มี2ซองครับเป็นน้ำมัน1ซองแล้วก็ผงซุป1ซองครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เป็นกะทินะครับนี่ผงขาวๆเนี่ยเหมือนกับน่าจะออกมาแบบรสต้มข่าป่ะ หรือจะเป็นข้าวซอยทางเหนือผมไม่แน่ใจครับ ต้องรอลุ้นกัน นี่มา เติมน้ำร้อนกันครับ แอน มาครับเติมน้ำร้อนฮะ ดูซิว่าเป็นไงครับ โอ้โหได้กลิ่นกะทิลอยขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวพลิกก่อนนะฮะ ผมไม่มีจานครอบนะฮะ เติมน้ำอีกนิดนึง มาลองครับ น้ำข้นเป็นกะทิเลยนะฮะดูซิรสชาติจะเป็นไง มันสีแล้วกลิ่นมันน่าหลมต้มข่านะ กะทิมากครับ รสกะทิจริงๆมาม่ารสกะทินะ Coconut Milk Flavor จริงๆนะครับคือ รสกะทิไม่ใช่ต้มข่าธรรมดานะ จริงๆเนี่ยผมว่าเนี่ยมีรูปไข่ต้มผมว่าของพม่าต้องกับไข่ต้มเนี่ยมันน่าจะเข้ากัน นี่มันกะทิมากฮะแล้วออกหวานๆนะ นึกภาพต้มข่าที่ไม่เผ็ดแล้วกะทิเข้าไปเข้มข้นเลย มันอีกแบบครับแต่บางคนอาจจะรู้สึกเลี่ยน นี่น่าจะเป็นรสเฉพาะสำหรับมาม่าสำหรับพม่าหรือเมียนมานะ แปลกดีครับ มาม่ารสกะทิ <laughs> ดูหน้าตาอีกครั้งครับเผื่อใครอยากจะลอง มาม่ารสกะทิครับผม จากเมียนมาพม่าครับผม รสชาติประหลาดดีมากครับเราพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FEELTHAI ก็รีวิวเรื่องเล็กน้อยๆอย่างนี้ครับมาฝากกันจากการเดินทางนะฮะ